สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นจัดงานสืบสานผ้าไทยมรดกแม่ของแผ่นดินเพื่อสืบสานอนุรักษ์การทอผ้าไหมให้กว้างขวางค่ะ ที่โรงแรมภูแมนจังหวัดขอนแก่นสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นจัดงานสืบสานผ้าไทยมรดกแม่ของแผ่นดินโดยมีนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นประธานเปิดงานค่ะคุณปราณีธีรพานุที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติและอดีตนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นก็ได้กล่าวว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติแม่ของแผ่นดินที่ทรงทุ่มเทพระวรกายพระปรีชาชาญและพระกำลังพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทำให้ประชาชนได้มีอาชีพเสริมจากการทำนาสืบสานผ้าไหมมรดกแม่ของแผ่นดินได้ถ่ายทอดความรักความอบอุ่นความเอื้ออาทรแห่งความเป็นแม่ได้อย่างดีที่สุดค่ะและได้ส่งมอบงานให้กับนายกสมาคมปัจจุบันได้สืบสานเพื่อดำเนินงานต่อไปเราไปฟังเสียงของคุณปราณีธีรพานุค่ะ
เราจัดงานในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสาน ปณิธานของแม่ของแผ่นดินค่ะ ซึ่งเทิดไท้ ท่านค่ะ เพราะว่าท่านได้ ทรงงานหนักเกี่ยวกับผ้าไหม ซึ่งดิฉันในนามของสมาคม ก็เลยจัดงานขึ้นในครั้งนี้ค่ะ นับว่าพระองค์ท่าน ได้ บากบั่นทำงานเพื่อประชาชนจริงๆค่ะ ชุมชนได้มีงานทำซึ่งเป็นงานที่เสริมกับงานทำนาของเกษตรกรค่ะ เราจัดงานวันนี้ได้เชิญแขกในจังหวัดขอนแก่นนะคะให้นิยมไทย โดยเฉพาะแต่งกายสี่ภาค แล้วเราก็มีการส่งเสริมผ้าไหมในวันนี้ค่ะ
ดร.อรุณวรรณ หานเจริญศักดิ์นายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นปี 2566 ถึง 2568 นะคะก็ได้กล่าวว่าจะดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศลน้อมนำพรพระราชสาวนีแม่ของแผ่นดินเป็นที่พึ่งของผู้สูงวัยผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการสร้างความสมดุลในสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราไปฟังเสียงของดร.อรุณวรรณ หานเจริญศักดิ์ค่ะ
ภาคภูมิใจนะคะที่ได้มาสืบทอดเจตนารมณ์ ของคุณแม่ ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่น ก็คิดว่าจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็จะช่วยเหลือสังคม ตามที่ปณิธานของแม่ แผ่นดินนะคะที่ท่านได้ ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าจะ ช่วยเหลือ ภาคเกษตรกรรมแล้วก็ช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ให้ได้รับความ สมหวัง จากที่ท่านได้เป็นแม่ของลูกๆค่ะ
ภายในงานก็มีกิจกรรมการแสดงชุดตำนานผ้าไทยสายใยแห่งวัฒนธรรมค่ะ มีการเดินแบบชุดผ้าไทยสี่ภาคสวยงามมากค่ะ
อืมสวยมากเลยค่ะ
สวยมากๆเลย ผ้าไทยนี่สวยงามจริงๆเลยค่ะ
นี้สวมใส่ในผ้าไทยล้านนาประยุกต์ครับ
สวยงามนะคะ
ค่ะ
ผ้าไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ